ฐานก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ตัวสี่ขานะครับก็คือ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ นะครับตัวนี้คือคานคานรับกล่องเราก็จะใช้รหัส B เราก็ตั้งอย่างนี้เลยนะครับ บี หนึ่ง ก็คือใส่กับ เอ หนึ่ง อย่างนี้นะครับ การประกอบนะครับ จะมีคานอยู่ทั้งหมดสิบสองตัวเราก็เรียงเรียงตามตัวอักษรเลยนะครับ นะครับ เมื่อเราใส่ตัวนี้เสร็จแล้วก็เรียงลงไปครับหนึ่งสองสามสี่นะครับเราก็มาเริ่มต้นตัวที่ห้าต่อนะครับอ่าห้าก็คือตัวกลางเราก็ใส่เลยนะครับ บี ห้า บี ห้า บี หก นะครับ บี เจ็ด บี แปด อืมนะครับ ก็ใส่ลงมาจุดครบนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็น B บี เก้า บี สิบ นะครับเราก็ใส่เรียงลงไปเลยนะครับ ประกอบง่ายนะครับประกอบง่ายเพราะว่า โรงเรือนทุกอย่างคือผม mark เบอร์ไว้ให้แล้วนะครับ mark เบอร์ไว้ให้แล้ว ก็ใส่ตามเบอร์ที่ผม mark ให้เลยนะครับ อ่า B สิบเอ็ด บี สิบสอง นะครับ เราใส่ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะยึดสกรูเราก็จะมีสกรูให้นะครับ ถ้าเราใส่ใส่สลับกันนะครับมันจะขันสกรูไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้ผมประกอบแล้วผมก็เขียน number ไว้แล้วก็ล็อก ล็อกเบอร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าสลับกันปุ๊บรูสกรูมันจะไม่ตรงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องต้องใส่ตามเบอร์นะครับ อืมยึดสกรู
ถ้าคนไม่มีเครื่องแบบนี้ประกอบได้ไหม
ก็เป็นไขควงครับมีไขควงให้อยู่นะครับอืม อันนี้คือให้มันไวขึ้นผมก็ จะใช้ตัวนี้ยิงเราจะมีสกรูอยู่ทุกตัว
ยึดทุกตัวเลย
เพื่อความแน่นนะเพื่อความแข็งแรงของมัน
คือถ้าเราวางถูกแล้วยังไงรูก็ตรงเนาะ
ตรงขันได้นะครับ
ถ้าลองขันไปแล้วรูไม่ตรงกันแสดงว่าเราอาจจะวางผิด
ใช่ต้องให้ให้พื้นเสมอนะครับเมื่อเราประกอบเสร็จแล้วเราก็ต้องหาอิฐบล็อกหาอะไรมารองให้มันเสมอนะครับพอเราวางกับดินในเวลาฝนตกช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะ เวลาฝนตกมา มันหนักน้ำหนักแล้วดินมันจะอ่อนตัวมันจะยุบลงมันจะทำให้
อืม อืม
โรงเรือนของเราเนี่ย
เป๋
เป๋ได้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น ต้องหา
เศษอิฐเก่าเนาะหรือแผ่นกระเบื้องก็ได้ผู้หญิงหลายคนกังวลว่าถ้าซื้อไปแล้วจะประกอบเองได้ไหม
ประกอบได้ครับประกอบได้เพราะว่าทุกอย่าง mark mark เบอร์ไว้ให้หมดแล้วนะครับ mark เบอร์ไว้ให้แล้วสกรูเราเจาะอ่ะง่ายเราแค่
อืม
เรียงตามเบอร์อ่าตามเบอร์ที่เรา mark ให้นะครับอ่า
เรียงตามเบอร์ในแบบเนาะ
ใช่ครับ
อืม
เราก็จะมีแบบประกอบให้อยู่ด้วย
ถ้าเป็นแบบนี้นะคะไม่มีไม่มีชุดเสาหลังคาเนี่ยเขาเรียกว่าชั้นวางนะคะมันก็จะอีกราคาหนึ่งก็คือเหมาะสำหรับคนที่มีโรงเรือนอยู่แล้วเนาะอาจจะทำโดมไว้เนาะ ที่เป็นไม้แบบเนี้ยแต่อยากหาชั้นวางไปวางก็สั่งเป็นแบบนี้ได้นะคะ นี่ชั้นวางสิบหกกล่องบางคนเคยสั่งชั้นวางไปแต่ตอนนี้หน้าฝนรู้สึกว่า อยากได้อยากได้โรงเรือนอยากได้ที่คลุมหลังคาก็ สั่งมาเป็นชุดโครงหลังคาเพื่อเอาไปประกอบกับฐานวางที่มีอยู่แล้วเนาะ
มันจะมีโรงเรือนสองแบบเนาะ มีสามเมตรสามสิบกับ สองเมตรยี่สิบ
สองเมตรยี่สิบก็คือวางได้สิบกล่องเนาะ
อ่า ใช่แต่ตัวเนี้ยมันเป็นโรงเรือนขนาดใหญ่สุดของที่ฟาร์มที่ทำนะครับ
อืม
ก็คือ
ครับ
สามเมตรสามสิบวางได้สิบหกกล่องคือคือแถวละแปดกล่องนะครับตัวนี้
โอเค
เมื่อเราประกอบฐานชั้นวางเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาประกอบหลังคากันนะครับประกอบหลังคา โดยที่อ่าเราจะต่อเสานะครับ ก็จะมีเสาอยู่ทั้งหมดหกต้นนะครับเสาหกต้น เสานี้เราใช้รหัส C นะครับ
ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ซีสี่แล้วก็
C สี่ C ห้า
ซีห้า
C หกนะครับมันจะมีข้อต่อนะครับเนาะข้อต่อ
ซี หก เราเราจะใส่ไปให้แบบนี้เลย
ใช่ข้อต่อเราจะใส่ใส่ยึดกระเป๋าไว้ให้อย่างนี้เลยนะครับ ข้อต่อ
อืมแต่แต่ให้เรามาคลายออก
เสร็จ ใช่ให้เราคลายออกแล้วก็เนี่ย ก็คือตามเบอร์นะครับ ตามเบอร์ ให้หันนำเบอร์เนี่ย ไปด้านหน้า
อ๋อ
อ่านะครับ เสา C หนึ่งก็ให้อยู่ที่ขา
อืมอืม
ให้อยู่ที่ขา A หนึ่งนะครับ อืมนะครับ ก็จะอยู่ที่ A หนึ่งนะครับ เสร็จเราก็ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ดันดันให้มัน ดันให้ชนนะครับ ให้ติดติดขอบนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า
อันนี้ ซี สอง ซี สอง ก็หันหน้าออกมาแบบนี้
ใช่ครับ คือตัวตัวหนังสือต้องหันไปทางเดียวกัน ให้สกรูเนี่ย อ่าให้อยู่ด้านนอก อ่า ให้อยู่ด้านนอกอย่างนี้นะครับ
อืม
อ่า
เวลาเราหมุนมันจะได้ไม่ติด
มันจะง่ายครับ จะได้ง่าย
อ๋อ
อ่า
ไม่ติดเลย
ใช่นะ
ต่อไป ซี สาม ก็จะมาอยู่ตรงกลางใช่ไหม
ตรงกลาง ตัวกลางจะมีแค่ต้นเดียวนะครับ เป็นการประกอบที่ไม่ยากนะครับ ไม่ยากไม่ยาก
ตัวนี้ก็มอง ตัวหนังสือหันออกมาด้านหน้า
ใช่ครับ C สามกับ C สี่นะครับ ใส่ตรงกลางนะครับ ใส่ตรงกลาง
ซี สาม ซี สี่ เป็นเสากลางเนาะ
ใช่เป็นเสากลางนะครับ ยึดอย่างนี้เลยนะครับ เสร็จก็มา C ห้า C ห้าก็จะอยู่เสาสุดท้ายนะครับ
อยู่ที่
A สี่นะครับ
อ่าอยู่ที่ เอ สี่
เราประกอบได้ครับ เพราะว่าหลายคนถามมาว่าประกอบยากไหมผู้หญิงประกอบได้นะประกอบได้นะครับ ประกอบได้ ก็ดันเข้ามาให้ชิดมุมใช่ไหมครับอ่าเราขันให้ตึงนะครับ
อืม อันนี้เสาต้นที่หกแล้ว ซีหก
ต้นที่หก เสาจะมีทั้งหมดหกต้นนะครับ ความสูงเพราะว่าเราต้องไล่ไล่ระดับนะครับอืมเพื่อให้มันมีความชันนะครับ
อืม
เวลาฝนตกน้ำก็จะได้ไหลได้ เมื่อเราใส่เสาเสร็จแล้วนะครับ ก็เราจะมาใส่คานกันนะครับ เราใช้รหัส D นะครับจะ D นะครับ ก็จะมีทั้งหมดสี่ตัว
ดีสังเกตไม่ยากเนาะมันจะมีเขี้ยวแบบนี้
ครับอ่า
มันจะมีเขี้ยวตรงกลางแบบนี้
ครับ
อ่าถ้ามีสองเขี้ยวก็คืออยู่ขอบข้าง
ขอบข้างทั้งหมดเลยนะครับ D หนึ่งเราก็เริ่มจากขา
อันดีหนึ่ง
A หนึ่งนะครับหนึ่งคืออยู่ตรงหนึ่งนะครับ
เสียบเข้าไปเลย
เสียบเลยนะครับสองแล้วก็ใส่สอง นะครับ
อันนี้อยู่ตรงกลางถ้ามีเขี้ยวเดียวก็คืออยู่ตรงกลาง
อยู่ตรงกลาง สาม สามก็อยู่กลางนะครับ
ดีสาม
ส่วน D สี่ D สี่ก็อยู่ขอบนะครับ อ่า ที่เหลือก็จะเป็นคานหลังคาตัวนี้จะมีหกตัวนะครับแต่รหัส E แต่ตอนนี้ผมไม่ไม่ไม่ได้เขียนรหัสไว้
อ่ารหัส E
เพื่อนๆก็สามารถประกอบตัวไหนก็ได้นะครับ ก็คือต้องเอาข้อต่อสองทางไว้ขอบ
ตัวไหนที่เราแพ็คตัวนี้ไปให้ก็คือจะเป็นตัวอยู่ในมุม
อ่า ใช่นี่นะครับ ครับตัวอยู่ในมุมนะครับ เวลาใส่ให้เอาสกรู ลงล่างนะครับ
ถ้ามีตัวแคมล็อกล็อกไปให้แบบนี้ก็คืออยู่ที่มุมจะใส่มุมไหนก็ได้เนาะ
อ่า อยู่ที่มุม ครับ
แต่สังเกตเลยว่าจะอยู่มุมแล้วก็ ตัวสกรูต้องอยู่ด้านล่างอ่าตรงที่เราใช้ขัน
ด้านล่าง ครับด้านล่าง ตัวกลางเนี่ยมันจะมีข้อต่อสามทางครับแต่เวลาส่งอ่ะผมจะถอดแยกออกให้นะครับจะถอดออกตัวนี้
อืม
แล้วผมก็จะ mark เบอร์ไว้ให้นะครับก็จะเขียนรหัส G G หนึ่ง G สอง G สาม G สี่ ไว้ให้นะครับทำข้างหน้าเสร็จเราก็จะมาใส่หลังนะครับง่ายๆครับ
อ่าเอาไว้มุมแล้วก็
ไว้มุมนะครับ
อันนี้คือหลักสำคัญเลยนะครับเพื่อนๆก็คือเอาไว้มุมแล้วก็
ใช่
น็อตต้องอยู่ข้างล่าง
เมื่อยึดเสร็จน่ะเราก็จะมีสกรูตรงกลางนะครับอ่าเพื่อนๆก็ให้ขันสกรูก่อนก็ได้นะครับยึดสกรูไว้
ใช่ไหม อืม
สักนิดนึงก่อนนะครับ
ยึดสกรูไว้เลย
อ่าสกรู
เนาะเรามีรูสกรูให้
ใช่แล้วเจาะ
เราตั้งให้ตรง
ครับ
ตั้งให้ตรงแล้วก็ยึดด้วยไขควงเนาะไขควงที่เราแถมไป
ครับ เพราะว่าถ้าถ้าไม่ยึดบางทีมันโยกมันก็จะหลุดได้เราต้องยึดไว้ก่อนประกอบตัวไหนเราก็ยึดยึดไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ตัวกลางตัวกลางจะเป็นโล่งๆอย่างนี้เลยนะครับตัวกลาง
อืม ตัวกลางก็คือไม่มีไม่มีแคมล็อกต่อเนาะให้สันนิษฐานว่าอยู่ตรงกลาง
ใช่ ให้อยู่ตรงกลางนะครับ
อ่า
ก็ใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็ยึดสกรูไว้นะครับไล่ไปทีละตัวทีละตัวประมาณนี้อย่างเงี้ยนะครับ
ตัวนี้ก็มีแคมล็อกติดมาอ่าอยู่ตรงมุมแน่นอน
อ่า อยู่มุมครับก็ใส่มุมเลย
ต้องคลายนิดนึงเนาะ
คลายคลายให้มันหลวมนึงเพราะว่าผมจะล็อกไว้ให้มันแน่นนิดนึงเวลาส่งนะครับมันมีแบบเราก็ดูตามแบบ
อ่าดูตามแบบ
นะครับ ทีนี้ก็เราก็ตั้งให้ตรงกลางนะครับเล็งกันให้ตรงกลางนิดนึง
อืม อ่าเสากลางเล็งหน่อยตรงไหมนี่นะคะถ้าไม่ตรงเราก็ปรับได้เนาะ
นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ
ต่อ ต่อไปซ้ายขวาเออถ้ารู้สึกว่าเสามันตรงกันแล้วเราก็
ล็อก
ขันเลยล็อก
อ่า เพื่อนถามว่าโอ้ยแล้วถ้าลมมาแรงๆมันจะปลิวไหมมันจะหลุดไหมนะครับก็คือเราก็จะมีสกรูตรงนี้ให้อีกทีหนึ่ง นะครับ
ยึดยึดระหว่างไอ้ชุดโครงหลังคาเนาะ
ใช่กระเป๋าอ่านะครับเราก็ยึดเลย
กับเสาไว้ เวลามีลมมาเนาะมันมีผ้าใบข้างบนเนาะมันอาจจะต้านลมได้
อืมมันก็จะมีสกรูยึดอยู่ทุกต้นนะครับอ่าทุกต้นเลยนะครับ
อ่า ยังไงก็ไม่ปลิวเนาะ
ยังไงลมพัดมายังไงก็ไม่ปลิวอ่ะแค่นี้ก็
อ่า
ได้แล้วครับโรงเรือนเสร็จแล้วนะครับก็เหลือแต่เอาผ้า ผ้ายางผ้าสแลนมาคลุมนะครับเพื่อกันฝน
อืม
กันกันแดดนะครับ
ก็จะมีอะไรมั่งกิ๊บล็อกขนาดหนึ่งนิ้ว
ครับ ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ
แล้วก็มีผ้ายาง
ผ้ายางนะครับ
อันนี้ขนาด
หนาหนึ่งร้อยไมครอนนะครับ
ยาวยาวเท่าไหร่ไซส์ไซส์เนี่ย
ยาวสี่เมตรกว้างสองเมตรนะครับ
กว้าง อ๋อก็ก็เลยอยู่เนาะเลยโรงเรือนอยู่
เลยเลยครับมันก็จะตกลงมาอยู่ประมาณประมาณนี้นะครับครึ่งเสา
อืม ค่ะ
ผ้าสแลนก็เท่ากันนะครับ
อืม
สี่เมตรเท่ากันสองเมตรนี้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ
ไซส์เท่ากัน